สำนักงานตำรวจแห่งชาติ จัดตั้งศูนย์พิทักษ์เด็ก สตรีครอบครัว ป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์ และภาคประมง เพื่อแก้ไขปัญหาใน 3 มิติงานดังนี้ มิติด้านการดำเนินคดี และบังคับใช้กฎหมาย เร่งรัดให้มีผลการจับกุม สืบสวนขยายผลไปสู่ความผิดอื่นที่เกี่ยวข้อง กรณีจับกุมคนต่างด้าวเกี่ยวข้องกับการใช้แรงงานภาคประมง ให้พิจารณานำกลไกการส่งต่อ NRM มาใช้คัดแยกเหยื่อ ขยายผลคดี และการบังคับใช้แรงงาน ในคดีค้ามนุษย์ทุกคดี มิติด้านการคุ้มครองดูแลผู้เสียหาย ภายใต้หลักการสากลและเท่าเทียม ให้ผู้เสียหายเป็นศูนย์กลาง คำนึงถึงบาดแผลทางจิตใจ และคุ้มครองช่วยเหลือผู้เสียหายภายใต้กลไกการส่งต่อระดับชาติ NRM ให้มีความพร้อม มีการคัดแยกผู้เสียหายค้ามนุษย์ทุกราย ก่อนส่งตัวให้สตม.ผลักดันส่งกลับประเทศ มิติด้านการป้องกัน เน้นการสร้างภาคีเครือข่ายจากภาคประชาชน และให้ความสำคัญในคดีการบังคับใช้แรงงาน บริการภาคประมง และการนำคนมาขอทาน ให้ความสำคัญกับการปราบปรามการค้ามนุษย์ทางออนไลน์ที่มีเพิ่มมากขึ้น